นี่ขนาดเราอยู่กับทีมงาน ที ที ด้วยซ้ำนะครับยังยังโดนแจ้งเตือนเลยฮะแปลว่าเงื่อนไขเขาเยอะมากเลยครับ
เอไอ ใช่ใช่ เอ ไอ เขาตรวจจับได้ละเอียดมาก
แล้วเขาเขาเตือนเราเรื่องอะไรอ่ะตอนนี้เขาเตือนเรื่องอะไร ใช่ไหมพูดเรื่องน้องทิชาป่ะ
อาจจะพูดเรื่องคำว่าเปิดออกมา
อ๋อโหแค่นั้นเลยเหรอ โอ้โห
เปิดชื่อ
แต่ทุกครั้งเราก็พูดนะ
แต่พอแต่พอมาไม่ได้
หรือว่าอาจจะปักตะกร้าอยู่
โอ้
เหมือนปักตะกร้าแล้วมันจะกลายเป็นช่องทางธุรกิจมันก็เลย sensitive เรื่องคำ
โอ้โหนี่เซียนตัวจริง อ่ะเซียนอยู่นี่เซียนไหนเซียนไหนเซียนอยู่ไหนวะ
หลายเรื่อง
ไม่ใช่ธรรมดานะแต่คุณเป็นเซียนทองเนี่ย ตั้งแต่คุณติดดอยทองเนี่ยคุณก็แบบออกอาการมากเลย
ไอบอลกำไรหนูเงียบๆนะ
ลอง
ขาดทุนเนี่ย
เดี๋ยวรอให้คนขึ้นมาสักหมื่นคนก่อนนะ ร้อยคนอยากรู้จักท่องช่องทางของทิชาก่อนนะ อ่าโหเร็วนะขึ้นมาเก้าหมื่นแล้วจากเมื่อกี้นะครับสี่หมื่นขึ้นมาแสนสามนะครับ สงสัยต้องให้ทิชาเต้นโชว์แล้วมั้ง เอาไปไหนแล้ว <laughs> พอบอกให้เต้นโชว์หายเลยเว้ย เต้นเต้นโชว์ไม่ได้อีกเดี๋ยวโดนไอ้นี่อีกไหม
ไม่เป็นไรค่ะ
พอช่องทางธุรกิจ
ได้ได้ได้ค่ะเป็นได้ค่ะ
เดี๋ยวเราจะให้
โอเคค่ะพี่ยุ้ย
ค่ะไม่ไม่ค่ะ
เต้นแล้วเต้นได้
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าปุ๊บไม่ไม่มีเลยนะปุ๊บหายไปหมดเลยนะ
หนูว่า
ร้านเราอยู่พันทิพย์งามวงวานครับอันนี้อาจจะคุยไปด้วยเฮฮาไปด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวน้องเขาจะเต้นท่า เก็บ
ลิซ่า
เก็บทองลิซ่าเก็บทองนะฮะ
พี่บอยโชว์ก่อน step หนึ่งแล้วเดี๋ยว
อย่าเข่าไม่ดี
เอาเป็นนี้ก็ได้ค่ะสูงหน่อย
<laughs>
ถ้าเป็นทองแน่จะ ยากหน่อย
แหมไม่ธรรมดานะครับ เราจะเริ่มจากคุณยุ้ยเต้นโชว์ก่อนนะครับ
เดี๋ยวช่องคุณบอยจะไอ้นี่นะคะ
ช่องบินเลยใช่ไหม หนูทิชาเต้นเป็นไหม ไม่เป็นอย่างนั้นต้องลองดูนะครับ เดี๋ยวจะให้น้องเต้นท่าลิซ่านะครับ รับรองคนขึ้นมาสามล้านเลยอะ ตอนนั้นตอนนั้นเวลาเราไลฟ์สดมีคนดูแค่หนึ่งคนเหรอ หนึ่งคนจริงๆเหรอ แล้วเขามาจากไหนเพื่อเรา
มาจากไหนไม่รู้แล้วเขาก็ออกไป
มาปุ๊บไปเลย <laughs> น่าสงสารเลย ใช่ เดี๋ยวติดตามน้องมาเพิ่มนะ อย่างน้อยจะมีคนที่สองไอ้นี่มันว่างนั่งดูแต่ TikTok อ่ะ นะครับก็ ตอนนี้เราเริ่มเร่งเครื่องเร็วมากขึ้นนะครับ <coughs> อันนี้ยังไม่ได้ เป็นไง เสียงอะไรอ่ะ
พี่เขาเอาน้องหมา นั่นน่ะ เชื่องมากเลยนะไม่มีล่ามด้วยอ่ะ
ไม่มีล่าม
ไม่มีไม่มีโซ่
ไม่มีล่ามแปลภาษา
อยากจะเล่นนะแต่เดี๋ยวเดี๋ยวตามไม่ทันเนี่ย
เอาวาร์ปมาเอาเอาช่องติดต่อมาครับ เดี๋ยวจะไปขายนาส่งของขวัญให้
ขายขายนาสวัสดีครับออกจะขายนามาให้เลยนะ เอาแล้ว แต่น้องทิชานี่ตัวจริงเขาน่ารักนะครับ ดูในคลิปนี่เขาจะดูอ้วนๆหน่อยฮะอุ้ย พูดตรงไปไหมเนี่ยในคลิปในคลิปแต่ตัวจริงเขาตัวเล็กมากไงเขาตัวผอมหุ่นดีอ้าวเซเลย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้พูดจริงๆถ้าไปดูเขาในคลิปในช่อง TikTok ของเขาไงมันจะจะดูเหมือนน้องเขาตัวอ้วนๆ ที่พูดไม่ไม่ดูในคลิปดูในคลิป แต่ตัวจริงเขาน่ารักนะ
น่ารักครับในไลน์ก็น่ารัก
ไป เอฟ ซี เขามาถล่มกูอีกซวยเลยทีนี้
โดนแน่
นะครับเข้าไปติดตามน้องเขาได้นะครับแต่ยังไม่บอกช่องทางครับ อันนี้ กำลังจะบอกว่าติดต่อน้องเขาได้แต่ยังไม่ให้ช่องทาง แต่สร้อยชิ้นนี้ดูใหญ่ โอ้โห อันนี้ทำสามารถทำให้มันป่องใหญ่ๆได้ไหม
ได้แต่ว่ามันโป่งมากเวลาแบบ มันก็จะ
บุบ
ขาดง่ายใช่แล้วก็บุบง่าย
ผมเห็นพวกเซียนพระสมัยก่อนอะ ที่ชอบแบบว่า show off ตอนกลางคืนอะไปเที่ยวตีโป่งแบบ
บางทีบาทนึงใหญ่มาก
ใช่ใช่ใช่ใหญ่มากอะ นั่นแหละผมแหละเซียนพระคนนั้นคือผมเนี่ย
บอยแม่ชีดีใจมากดูคลิปทุกวันแล้วก็ขำ
ดูคลิปทุกวันแล้วขำ
ขำดึกดึกดื่นก็มาขำ
แล้วแล้วยายอยากเห็นสาวๆเต้นไหม
เห็นแต่ยืนข้างๆแล้วก็ยิ้มอยู่
อ่าแต่วันนี้เขาจะเต้นนะ
ดูคลิปทุกวันดูแล้วขำ
ดู ดูแล้วขำสรุปเราไม่มีสาระเลย สรุปคุณคุณยายดูคลิปผมแล้วขำนี่คือผมไม่มีสาระเลยว่างั้น
ไม่ที่ขำน่ะบอกดูมากก็ตาแตกตายแล้วยังบอกเราโดนหนักหลังก็ต้องขำนะดู
อืม
ตาแตก
ดูคลิปไม่เชื่อคนแก่ที่เชียงใหม่ไปแม่ก็ขำ
ไม่ธรรมดานะสรุปบอยท่าจันทร์ทำคลิปขำนะ
ไม่ได้เรื่องนี่แหละลูกแล้วดูองค์นี้สิลูก
ไม่ได้เรื่องคือผมฮะพระดีฮะ
พระนั่น
พระไม่ได้ไม่ใช่ครับพระไม่ใช่ครับ
ดูอันนี้
โอ้โหมีหลวงปู่ไข่ด้วยเหรอ
แท้หรือเปล่า ไม่แท้หรอ
ไม่แท้ครับ
มาก็เหนื่อย
ไอ้เจนี่รู้สึกจะวนเวียนข้างๆสาวๆหน้าดูเลยนะ แต่เดี๋ยวเราอีกอีกสามคนเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะเริ่ม ตอนนี้กี่คนละคนดูเท่าไหร่ โอ้เดี๋ยวรอปั้นก่อน หกพันเจ็ดแล้วอย่างนี้คนมันก็จะหายไปเลยใช่ไหม อันนี้อันนี้คืนก่อนไอ้ไอ้โจ้โจ้ พี่จิ้มสวัสดีครับโจ้เร็ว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 จับดีๆ นี่ยังไม่ได้อันนี้ของใครอันนี้สององค์เหรอ
แม่ ขับใจบอกอย่าไปเช่าเขานะ
ห้า ห้า งงเลย
เล่นไฮโลแล้วก็เพื่อนเพื่อนไม่มีก็เอามากันมา
เป็นเจ้ามือ
เป็นคนแข็ง นี่บวชสิบกว่าปีนี่ไม่ได้เล่นแล้ว
อ๋อเมื่อก่อนเป็นเซียน
เป็นคนเล่นไฮโลทั้งคืนทั้งคืนก็ไปเล่น
อันนี้จะโดนบล็อกไหมเนี่ยของผม อันนี้คือขำนี่ คือเมื่อก่อนโอ้กูเรื่องราวของแม่ชีคนนี้นี่ไม่ธรรมดาจริง นะที่มีพระเยอะเพราะว่าไปเล่นในนี่มาเขาเลยไปโอ้งง อ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะให้ดูเรื่องทองต่อดีกว่า อ้าวไม่ทันละเอาดูพระเอาดูพระก่อนนะโอเคดูพระก่อนเพราะว่าทีมงานทีมงานของแม่ทองสุกกดดันผมยังไงไม่รู้นะ ยืนอยู่ข้างหลัง
ล้อมเลย
เขายืนล้อมผมไม่หมดแล้วเพราะกลัวว่าผมจะตบทองไปนะ
หรือเปล่าอ๋อ
เฮ้ยเอาเก้าอี้เอา
มีค่ะมีค่ะ
ไปมึงไปดูเก้าอี้ข้างในได้ในห้องมีป่ะ ไอไอ ต้องไปซื้อเก้าอี้มาแล้วเนี่ยดูแล แล้วมาวันที่รีโนเวทร้านพอดี ชุดนี้ยังไม่ได้ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เจอแม่ชีเมื่อกี้แล้วขำแต่ไม่อยากไลฟ์สดตอนนี้เดี๋ยวกันเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ชีโดนผมอ้ำเดี๋ยวกัน แต่แม่ชีก็กลับไปแล้วนะโอ้โหไม่ธรรมดา ส่วนใหญ่จะไม่แท้เลยวันนี้ สวัสดีครับ แล้วอัน นก เขา เดี๋ยวเราจะอีกสักสิบคนแล้วกันนะเดี๋ยวเราจะไลฟ์ทองละ
เนี่ยแหละตอนนี้แหละ
เดี๋ยวเราสักดูสักสิบคน
อะไรนะ
บอกว่าส่งอันนี้เคยถ่ายภาพ
อ๋อโอเค อาจจะไม่แท้นะ ต้องแกะดูแต่ตอนนี้ดูแล้วไม่น่าจะแท้นะ <coughs> ต้องแกะดู อ่ะโจ้ลองแกะดูก่อน แสนแสนสามแล้วกันถ้าแกะมาแล้วแท้แสนสาม ไม่เป็นไรดูมันดูตัวจริงก็รู้แล้วอ่ะมาแต่มาดูอีกทีนะถ้าถ้าแสนเท่าไหร่นะแสนห้าใช่ไหม เดี๋ยวผมดูเบื้องต้นก่อนจะแงะไม่แงะ อ่าแสนห้านะแกะมาแล้วแท้เอานะอันนี้ตอนนี้ผมจะเช่าเหรียญนี้ พี่เขากล้องอันไหนวะเจตัวบนตัวล่างกล้องตัวบนนะครับกล้องอันนี้ครับอันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ภูวัดอินทร์รุ่นร้อยปีก็คือท่านอายุร้อยปีนะท่านถึงสร้างเหรียญรุ่นนี้ ผมจะเช่าพี่เขาแสนห้าหมื่นบาทแต่ต้องแกะออกจากทองนะ ตอนนี้ดูเบื้องต้นโอกาสรอดยาก อ่ะแต่ลองดูเดี๋ยวแกะดูแล้วเดี๋ยวจะวิเคราะห์ว่าแท้ไม่แท้ อ่ะต่อไปเลยจ้ะไอ้โจ้ระวังชนน้องเขานะไอ้โจ้แม่งเจตนาไม่ค่อยดีด้วย ไม่ได้เลยโจ้มึงนี่
คนอาทิตย์ที่แล้วก็อยู่บ้านผมเนี่ย
นี่เนี่ยจ้ะ เป็นไงน้องน้องอะไรนะไอ้โจ้น้องปาร์ตี้นะตอนนี้อยู่บ้านโจ้แล้วนะครับเพราะว่าโจ้บอกว่าถ้าเกิดใครชนเขาหมายถึงว่าถ้าน้องทำพระหล่นเมื่อไหร่จะเป็นแฟนคนนั้นเลย คนที่ชนนะครับ
พี่โจมีหลายคนหรือยังคะเนี่ย
สามสี่คนแล้วฮะตอนนี้เอาไปอยู่ที่บ้านหมดแล้ว
พอดีที่บ้านที่บ้านเขาแก่ คนช่วยทำพอดี
ไปช่วยกัน ไปช่วยกันตักช่วยกันมา
มาเดี๋ยวเราจะอ่าสักสามคนสี่คนนะตอนนี้กี่คนละ โอ้ทำไมมันลดลงด้วยนะ แต่ว่ามันโดนบล็อกติดปุ๊บมันจะค่อยๆโหลดหายไปใช่ไหม
การกะปิดกั้นปัน
ปิดกั้นไปเรื่อยๆ มันธรรมดาจะห้าหกพันหกเจ็ดพันแต่ถ้าวันอาทิตย์จะมาหมื่นกว่า ไม่เคยตกเลย หมื่นหนึ่งหมื่นสองนะหมื่นสามแต่ถ้าแบบมีเช่าอ่ะมีการซื้อขายแพงๆอ่ะจะขึ้นสองหมื่นกว่า
ตอนนี้ยังไม่มีไง
ใช่ครับแต่มันก็ไม่ตกนะ
ปกติก็หมื่นต้น
นี่นี่รู้จริงนะครับ รู้จริงไม่ธรรมดาจริงผู้หญิงคนนี้ รู้ดีจริงๆ <laughs> ไอ้นี่ด่าหรือชมนะเนี่ยรู้ดีจริงๆ
ไม่ดูดีละครับ ไม่ไปดูดี
มา
โอ้ใช้คำว่าโหเลย
ไม่อยากให้แท้แหละส่วนใหญ่มา จะแท้แล้วไม่เล่นกัน อ่ะชุดนี้เก็บก่อนไม่เล่น
นี่เก็บได้เลยจ้ะ
ไม่เล่นเลยนะเดี๋ยวระหว่างนี้เดี๋ยวรอลุ้นนะว่าจะแกะมาองค์นั้นจะแท้ไหม อ่ะโจ้วันนี้ไม่เล่นกันเลยโจ้โจ้ กลัวจังเลยอ่ะ กลัวไม่มีคนซื้ออีกห้าสิบเส้น
เร็วที่สุดในโลก
ดูพระเร็วที่สุดในโลก เอ่อจับยกตั้งตรงนั้นเลยไม่ต้องยกมา แค่ตั้งโชว์อ่าไม่ได้ ชุดนี้ยังไม่ได้ครับยังไม่มีราคานะครับ
จะสามแสนแล้วครับหน้าจอ
สามแสนแล้วหน้าจอครับสงสัยวันนี้จะได้แค่กาฟิลไปฮะ ครบหนึ่งล้านใจเมื่อไหร่เอาน้องกาฟิลไปเลยครับ ใช่ไหมน้องกาฟิล เดี๋ยวเขาจะมาเดี๋ยวเราจะลุ้นลุ้นกันเลยนี่ครับว่าจะรอดไม่รอดนะครับ แต่ที่แน่ๆทองแท้แน่ ทองแท้แน่แล้วตอนนี้ครับแกะมาทองแท้แน่ โอ้นี่ยังมีถ่ายคลิปผมอีกเหรอ
วิดีโอคอลกับเจ้าของ
อ๋อเจ้าของพระ คุณย่าอ๋อคุณย่าที่ว่าไปซื้อตัวมาใหม่ใช่ไหมจากแมนยูใช่ไหมแมนยูซื้อตัวใหม่ชื่อคุณใช่ไหมเจ้าไอเจ ชื่อคุณย่าใช่ไหม <laughs> โอ้โหดูคุณย่าหน้าดุมากเลยดู คุณย่านี่คุณย่าลุ้นมากเลยมองหน้าผมดุมากเลย โอ้โห ถ้าผมไม่บอกว่า อย่าทำร้ายจิตใจใช่ไหม งั้นงั้นปิดปิดลาปิดปิดปิดก่อนได้ไหมวางก่อนได้ไหม เดี๋ยวคุณย่าจะเครียดอ่ะ <laughs> ตอนนี้คุณย่ามองหน้าผมใหญ่คุณหน้านี่วิดีโอคอลมาครับ คุณย่า ทองแท้บอกคุณย่าว่าทองแท้แน่พระเก๊ พระเก๊ เศร้าแล้วคุณย่ากู อ่าพระอ่านั่นนั่น เดี๋ยวทีนี้สวนมา มึงเกิดทันเหรอ สวนมาปุ๊บมึงเกิดทันเหรอ คุณย่าไม่เสียใจนะ อันนี้ หลักร้อยทองเหรียญ คุณย่า
ของคุณย่า
ของคุณย่าอีกแล้วนะครับ ไม่ได้เป็นยุคหลัง